เออสั่งร้านเดียวกันนั่นแหละใช่ไหม
ดีนะคนละสี
เออ เท้าใส่ขนนะครับ เท้าใส่ขนหรือประตูโขง
ไอ้ได้เอามาไหมไอ้เอามาไอ้ไอ้มีไหม
ไอ้เอามาทั้งสองใส่อย่าง
ไอ้เอามาสองอันเหรอ
เอามาทั้งขนทั้งประตูโขง ใส่อย่าง
ใส่ขน
ผมถามพ่อว่า จะให้ใส่อะไรพ่อบอกว่า
เอาขนมา
ก็ใส่คนอะไรมันให้มันคือผู้อื่น ใส่ใส่คนดีกว่าไอ้
เอามา
แต่ประตูโขงผมไม่ได้เอามา แต่จริงๆผมอยากใส่ประตูโขงนะ นั่นว่าเจ้าจะได้เจอน้องแฟนไหมไม่ได้เจอ
อยู่ตรงนี้แล้วก็ใส่ใส่ชุดกัน ขั้นตอนสุดท้าย เรายังต้องนั่งอีกนาน
ขอบคุณครับไม่มีไก่ด้วย
เป็นผู้สอบแบบ
เอาไก่ไม่มีไข่ นั่งรับ ถึงบทลายก็ต้องได้ สิไปงูลงมันยัง ผู้ใดสั่งมาสิเงยเกิดว่าอุ้ยยังอ่ะ
ผู้ใดสั่งมาสิเงินไว้ อิหยังเนี่ย
การของขวัญ
ขอบคุณครับ ล็อกสตาร์
คิดถึงจังเลยเปิดวงเต้าหยองสิไปบอ
ไปไหนอ่ะเปิดวงยี่สิบเจ็ดใคร
วันนี้ใส่ชุดสีอะไร
ยี่สิบเจ็ดใครเปิดวงอ่ะ
น่ารักลูกชาย
ไม่รู้อ่ะ
สีปากสวยจังเต้าสวัสดีครับ
พอยี่สิบเจ็ดเรา
เราก็ดูตัวเองไง ซ้อมใหญ่
พี่ท็อปยังไม่มาครับพี่ท็อปไปแต่งหน้ากับพี่อัน เมื่อกี้พี่บอย แกคุยงานอยู่ก็เลยออกมาก่อน ยี่สิบเจ็ดอ๋อยี่สิบเจ็ดใจเปิดใจใจเกินร้อยเหรอ
อ๋อใจก็ได้เปิดยี่สิบเจ็ด
ไม่รู้อ่ะ พ่อไปคนเดียวแน่เลย
ยี่สิบเจ็ดเรา
ยี่สิบเจ็ดเราไม่ได้ซ้อมยี่สิบเจ็ดเราย้ายเวที
เจ็ดเราวอล์กวอล์กเวที
ไม่ใช่
ใช่ประชุมแล้ว
ร้องเพลงแทนด้วยนะ
พี่ได้หนูร้องแทนไม่จะไป
พี่อาบอกพี่อาไม่ได้มาครับ <coughs> ใช่แล้วเปิดวงวันไหนอ่ะ มันอ้วนนะ แล้วห้องน้ำเราอยู่ไหนอ่ะ
กับครับ ห้องน้ำอยู่ไหนอะ ห้องน้ำอยู่ไหน
นั่นเองส่งไปก็ก็หลวง
พี่เดวได้เอาซีดมาไหม
พี่ไม่ได้เอามาพี่จะใส่สวมชุดทับชุดนี้เลย
อยากกินผัดอยากกินสกุ้งกุ้งใส่สตอเยอะๆอะ อยากกินละ
เที่ยงคืนก็กินได้ ระดับหยองพยาง
สอดแจ้งเลย เปิดฮอตผมว่าหกโมง
สตอ จะแวะไปเอา แม่ส่งไปแล้วครับตอนตอนนี้รอของมาถึง พี่บีอยู่นี่ครับ
ไม่มองใหม่แต่ปวดหัว
วันนี้แต่งเองครับ
หมอนมันแบบ เนี่ยเหรอ
พี่แต้วครับ
พี่แต้วไป
ไปเต้าไป
อุ้ยความจำไม่ดี
ไปเร็วแพทแพทแพท
แล้วยังไม่ยังไม่เรียบร้อยเลย
ไปเลยครับ เดี๋ยวพ่อไปแล้ว
แต้ว
น้องที่มีปัญหากับขนตา ผมใส่กาวบักหลายเลยเด้ แต่มันกับโบอยู่ กาวไม่รักดี
หายว่า หมอหายว่ากินเขา พี่หมอหายว่ากินเขาไม่เป็นอย่าง
ว่าจะเอาเพลงนี้มาเต้ยเพลงพี่เบนซ์มารุดอะ
เพลงอะไรครับ
อะไรนะ อยากเปลี่ยนชื่อใหม่ให้มันคือดาราเห็นทรงผมได้นะคือจำพวกเกาหลี จะเปิดให้ฟังนะนะ ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ
แจมแม่ใส่
ไปหา
มีเลย
จะแบ่งเป็นกลุ่มนะครับขึ้นพร้อมกันเลยกลุ่มแรกจะแบ่งเป็นกลุ่มนี้ทั้งหมดห้ากลุ่มนะครับ
อ่ะ
นี่เลย ไม่เคยที่ไม่เคยไม่พก
เดินหา
ในในระหว่างช่วง
ไม่เคยไม่พก
แต่ละกลุ่ม
ของเราต่อใครนะ ที่ดูอ่ะของเราต่อใคร
กลุ่มแรกขึ้นไปเราอาจจะพูดคุยกันนิดๆหน่อยๆแล้วก็รายงานตัวกันบ้างนะครับแต่ที่สำคัญ
ขึ้นกี่โมงห้าทุ่ม
ร่วมบริจาคจะมีเลขที่บัญชีที่
โยนไปตลอดแต่ว่าแต่ว่าก็เวลาใช้ก็หาเจอ
คือ อันเนี้ย จริงๆแล้วที่ขายบัตรช่วงมากนี่เป็นเจ้าหน้าที่มหาลัย เราไม่ได้รู้แต่ว่า ตอนนี้มันเป็นโอกาสเดียวก็คือไลฟ์สดมากก็จะเป็นแฟนคลับ ก็อยากให้พูดบ่อยแต่ว่าสามสี่เพลงเรา ได้
ใช่ใช่ขึ้นขึ้นยี่ ขึ้นขึ้นยี่สิบสามถึงเที่ยงคืน
ถ้าเราออกไปแล้วใครจะพา
พี่แคทบอกคิดฮอด ไม่เจอกันนะครับพี่แคท
ต้องทิ้งรถไว้
ใครจะขับไปขับมา กันยาไม่ มีเข็มขัดมาเพื่อ ไม่มีหรอ
อ๋อมีค่ะ
ไม่มีจะได้ไม่มี
ตาแข็งไหม
เซ็ตมัน
พี่เบียร์
มีไหม ข้างในเป็นขับ
ก็ได้ใครที่เป็นแบบคนพูดเก่งๆที่จะ ดึงดูด
พี่แต้วเดินพูดเก่ง
ใช่
พี่จะกลับห้องแล้วตอนนี้
การเป็นงานอยู่แล้ว
ไม่มีใครสู้แพทแล้ววันเนี้ย จริง
แล้วเบิ่งจากระเบียบ
แพทกับโฟกัสอ่ะ
ใช่
แพทกับโฟกัสนี่คือสุดยอดแล้ว
ได้ได้ครับ
ไอเฮท่าใดบอกผมเลยผมเฮน้ำ
ยองนี่ยองที่พูดอ่ะ
มีท่าอะไรบ้าง
ชวนอ่ะ
ไม่รู้มันเยอะ
ตอนขึ้นแล้วก็ตอนลงเฉยๆนะครับแล้วก็ส่งต่อ
ห้าทุ่มแล้วก็ยี่สิบสามสวัสดีครับ
กลุ่มที่สองเสร็จนะครับ
ใช่ใช่ ก็ต้องบอกว่าเป็น
แค่นี้ครับ
ระเบียบวาทศิลป์ระเบียบวาทศิลป์ พี่น้องทางสวัสดี ว่า เขาเขาจะไปใกล้เพิ่น อยากความรอเพิ่นหาเฮา มันเป็นความรอเฮาหาเพิ่นเลยอยากความรอเพิ่นหาเฮานะ
ไฮไลท์ทางเข้าจะหน่อยนึง
เอาบ่เอาไปใกล้กันเลย
โดยเฉพาะพระเอกสุดม่วงไฮไลท์หานี่ได้
น้องแพทน้องแพท
เอ
น้อง
ใช่นะครับ
คิดหอดคิดถึง
ไปหาได้ยังไงนี่นะเนี่ย
บอบอ
เรามีเรื่องต้องคุยกันอีกเยอะ
ผู้นี้หาดก็ได้นี่ ผู้นี้หาดก็ได้นี่ เต้าแยง
ยอง
อันนี้ได้
โอ้ยอง
ได้ไปกับมีแห้งหรอก
เนี่ย
อันอีหลีละเดี๋ยวไปก็มีแยงดอกละเออเอาเออ เอาไปขั้นส่ง โอ้ยหมอหนูหมอ อยากอายได้หนึ่งพี่
ไอ้มาจากคน
หกคนครับ
ก็เหลือสอง
ฮะ
ก็เหลือสองคน
คุณนั่งข้างคุณ
ไอ้นั่งข้างไหนครับ
อยู่คนละฝาก
โอ้คนละมุมคนละมุม
ไอ้ว่าเขามาหอด
คนละมุม
แต่งอยู่ในรถ พ่อใหญ่ขึ้นมา
โอ้ สบายเนาะรถเพิ่นเนาะ
นะ
แต่งอยู่ในรถ
แม่แล้วก็มีรถบ้านแล้วเนาะ
เป็นทุกอย่างเนาะ
รถบัสเนาะ
มีรถบ้านก็แม่แล้ว
เป็นทุกอย่างเป็นทุกอย่างแล้ว
ใช่ตอนนี้หน้าผมไปหมดแล้วนะ
เดี๋ยว อัน
ฟ้องเนี่ย
ผู้แต่งอันนี้ก็แต่งหน้ามาแต่บ้านอยู่ครับแต่ว่ายังรถมานี่ที่ ยุ่งสิล่ะ
ถอดหัวมันออกที่
เออ
ทีมระเบียบมาหกคนค่ะ
มันไปหมดแล้วอ่ะ
มันจะสิ
ก็เช็ดออกเลยแล้วพี่ก็เช็ดเหมือนกันเวลาพี่เป็นอะไรพี่เช็ดออกเลย
ตายอยู่ นี่เริ่มเยอะแล้ว
แม่เพราะท่านเด็ดซับ ท่านซับตอนนี้มันก็จะได้ซับอีก
ไม่เขียนคิวแล้วนี่
แม่แห้งจืดแห้งเหมือนจางแห้งซับ
หนู มาใส่หัวแทนพี่มา มาแต่งใส่หัวแทนพี่มา อ่า อ่ายังห้อง
ใส่สุดไอ้เดี๋ยวบอที่ตอนนี้แต่งหัวเรียบร้อยแล้ว
ชุด ชุดในแพทย์บอก
ยำหลวมแบบ
ว่าชุดเดียว
อย่ามันขับที่ไรเอ้ยกลับบ้านไปผ่านบ้าน
ใส่ชุดพี่ก็ได้นะ
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่แต้วจะได้เหรอ
เดี๋ยว
บันเทิงเลยนะ บันเทิงเลย
แต่แล้ว มันเป็นกับใครมี จังเดี๋ยวมาบอกเขาตรวจขาดตับคะแนน
รู้เหลือง
ไม่ดีก็ได้